สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาพบกับผม P.S GAMING นะครับผมก็วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ Mafia Roleplay นะครับอ่ะก็วันนี้นะจะพามาดูนะครับ อ่ารายละเอียดเซิร์ฟเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อมีใครสนใจอยากจะเข้ามาเล่นนะครับในเซิร์ฟนะครับ อยากจะเข้ามาอ่า สร้างกงสร้างแก๊งอะไรเงี้ยครับก็เข้ามาได้นะครับ ก็ถ้าใครเข้ามาในแก๊งนะครับ ก็คือมาแบบว่าเป็นแก๊งนะ มา ห้า คนก็รับกาชาเลยนะครับ ยี่สิบ ลูกนะครับผมรับกาชาไปเลยนะ คนละ ยี่สิบ ลูกนะครับผมแล้วก็ถ้าใครขึ้นบัตรแก๊งได้นะครับ เป็นหัวหน้าแก๊งนะ ก็คือหัวหน้าแก๊งเนี่ยจะได้รับรถลิมูซีนนะครับหนึ่งคันไปเลยนะครับ เป็นรถประจำตำแหน่งนะครับ ก็หนึ่งคันนะครับฟรีๆไปเลยนะครับผมแต่ต้องขึ้นบัตรแก๊งได้นะครับ ขึ้นมาแบบว่าเอาบัตรแก๊งมาโชว์ให้กับแอดมินดูได้นะครับ ว่าเออมีบัตรแก๊งจริงอะไรจริงนะครับ ก็ มารับไปเลยนะครับรถลิมูซีนไปหนึ่งคันนะครับ ก็การการสร้าง story การมี story กันนะครับ ก็ อ่าลองมาดูรายละเอียดได้นะครับเดี๋ยวพามาดูร้านแต่งรถนิดนึง นะครับ นี่ร้านแต่งรถ ซ่อมก่อนเลยนะ แล้วก็เรื่องสีนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนนะครับสีสันได้นะ อยู่ที่ชอบนะครับ อันนี้อยู่ที่ชอบนะ นะครับ แล้วก็ เรื่องล้อนะ นี่นะครับ ผมชอบผมชอบอ่าล้อของตัวนี้นะครับ ก็สามารถแต่งได้นะ ก็เลือกแต่งกันได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับล้อมีเยอะนะครับล้อสปอร์ตก็มีนะครับล้อสปอร์ตที่เป็นล้อ mod นะครับ ก็มีให้เลือกนะครับจะสรรแต่งกันได้เยอะแยะนะแต่ผมชอบทรงนี้นะครับ ก็มีสีลงสีล้อเปลี่ยนได้หมดเลยนะ นะครับประมาณนี้โอเค นะครับเรื่องกระจงกระจกป้ายทะบงป้ายทะเบียนสีนะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับสีนะครับอ่าก็จะได้เปลี่ยนได้นะ ไฟลงไฟเลี้ยวนะครับไฟไฟหน้าไฟซีนงซีนอนไฟใต้ท้องรถก็สามารถเปลี่ยนในนี้ได้หมดเลยนะครับในนี้ นะครับกระจงกระจกนี่ก็ได้นะครับผมเห็นปะ โอเค ก็เดี๋ยวพาไปดูระบบงานดีกว่านะก็เดี๋ยวพาไปดูพ็อปงานใหม่ๆนิดนึงนะครับ ก็เซิร์ฟนี้นะครับก็เรื่อง resource เนี่ยต้องยกความดีความชอบให้กับเซิร์ฟอ่า เขาเรียกไงอะ เอ พี ยี่สิบเก้า นะต้องยกให้นะครับอ่าของ เอ พี ยี่สิบเก้า เนี่ยเขาเขียน resource ไว้ดีมากนะครับเขาก็ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรืออ่าจ่ายเงินให้นะครับผมก็คือบางบางอย่างผมขอเขามานะก็คือว่าใช้ดีมากนะครับถ้าใครสนใจที่อยากจะได้พวกรีซง resource นะครับระบบงานระบบอะไรเงี้ยครับก็ติดต่อเข้าไปที่ เอ พี ยี่สิบเก้า ได้นะครับผม นี่ นะครับนี่คือกระดาษกลางนะเป็นไงยังสวย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษนะครับปกตินะครับผม นี่กระดาษปกติมีการซื้อของซื้อขายของในนี้ได้นะมีตรงเติมน้ำมันเก็บลงเก็บรถนะครับผม อ่าแล้วก็ร้านขายรถนะครับ ร้านขายรถตรงนี้ก็จะเป็นระบบมามีมีช่างด้วยนะ มีช่างสองสองจุดนะครับอันนี้ร้านขายรถนะครับผม อ่าเดี๋ยวพาไปดูงานขาวดีกว่านะ แล้วก็จกปงจกปูนก็จกได้หมดนะครับนี่งานขาวเอ้ยนี่ช่างนี่ช่างขออภัย นะครับตรงนี้เราอ่า อาชีพช่าง นะครับ ไป คันนี้เป็นรถอ่าผบนะครับก็อาจจะแรงๆนิดนึงนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเป็นตำรวจนะครับก็จะมีอ่า อี โว นะจูนแล้วนะครับแล้วก็รถผู้เล่นนะครับก็ อาร์ สามสิบสอง จูนได้เหมือนกันนะครับ รถมันจะแรงนิดๆนะครับ วิ่งนอกเมืองนี่สบายเลยนะครับก็เสียงคันนี้จะเป็นเสียงโรตารี่นะเสียงรถคันนี้นะครับสามารถเปิดเบาะได้นะครับเปิดไซเรนได้ด้วย นะครับ อันนี้เป็นหวอหวอไทยนะครับเสียงหวอไทย อันนี้หวอแบบอ่าเร่งด่วนนะครับ อันนี้เป็นงานงานงานแร่นะครับตรงนี้ก็เป็นงานขุดแร่นะ ก็ทั่วไปนะครับงานขุดแร่เดี๋ยวขอข้ามเลยแล้วกันนะครับงานขุดแร่เพราะว่าทุกเซิร์ฟน่าจะมีกันอยู่แล้วนะผมว่าแต่การได้การได้ไอเทมอะไรเงี้ยก็จะอาจจะต่างกันนิดนึงนะครับผม โอเคขออนุญาตปิดเสียงหวอก่อนนะครับ เปิดไฟไซเรนทิ้งไว้นะปิดก่อน ก็เสียงโรตาลงโรตารี่ได้หมดนะครับรถคันนี้ยัดเสียงอะไรก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับผม จุ๊บนี่อันนี้งานหน่อไม้นะครับผมก็เป็นงานพ็อปเรืองแสงนะครับก็เป็นงานใหม่นะสำหรับเซิร์ฟผมนี่ก็คืองานใหม่เลยเดี๋ยวขออนุญาตปรับนะครับเป็นช่วงเช้าหน่อยดีกว่านะ โอเค ปึ๊บ เก็บ วับอ่า แล้วก็ ปึ๊บเก็บนะครับ ก็จะมีหลายงานนะครับเห็นไหมเก็บพัดตัวเลยนะครับไม่ช้าไม่เร็วเกินไปนะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปดูงานอีกงานหนึ่งก็เป็นกระหล่ำนะครับกระหล่ำกล้วยนะครับมะม่วงเดี๋ยวในอนาคตจะมีพวกเก็บชมพู่นะครับเก็บส้มเก็บหัวหอมนะครับสับปะรดอะไรเงี้ยนะครับเข้ามานะครับเรื่อยๆนะตอนนี้จะเอามาแค่นี้ก่อนเพราะว่าไม่อยากให้มันเยอะเกินนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเบื่อนะบางทีแบบเก็บๆอยู่ก็มีอยู่แค่เนี้ยไม่มีอะไรมาเพิ่มเติมเลยนะครับก็เลยเอาแค่นี้ก่อนนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นกระหล่ำนะครับเหมือนกันนะครับงานเก็บคล้ายๆกันนะแต่ก็มาบอกจุดนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นงานกล้วยนะครับผม งานกล้วยนะครับ ไปวิ่งเก็บ นะครับเก็บเสร็จปุ๊บเนี่ยงานกล้วยเอ้ยวิ่งเลย เก็บเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือวิ่งไปเก็บอันอื่นต่อได้เลยนะครับผม ปั๊บเก็บต่อเลยเห็นไหม ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะพาไปดูอีกงานหนึ่งก็คืออุ้ยชน ก็คืออีกงานหนึ่งก็คืออ่ามะม่วงนะครับผม นะ มะม่วงอยู่ไหนมะม่วงอยู่ไหน นะครับเดี๋ยวในอนาคตรับประกันเลยว่ามีมาเพิ่มเติมแน่นอนนะครับมะม่วง โอ้ยชน พีคเลย นะครับ นี่นี่ครับงานมะม่วงนะ อ่า ปึ๊บนี่เห็นไหม เรียบร้อยครับมะม่วง อืม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเซิร์ฟของผมนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาเล่นนะครับ ก็เข้ามาดูกันได้นะครับ โอเค นะครับผม วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ